สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ปลูกด้วยรักนะคะ วันนี้ค่ะทุกคนโบมีอะไรจะมาอวดหน่อยนะคะ นั่นก็คือต้นพริกนั่นเองค่ะ สิ่งที่โบอยากจะอวดนะคะ ก็คือต้นพริกต้นเนี้ย รู้สึกว่าจะเป็นพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ ที่โบใช้คำว่ารู้สึกเนี่ย เพราะว่าโบไม่ได้ปลูกเองนะคะ อยู่ดีๆเนี่ยมันก็งอกขึ้นมาเองนะคะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้น่าจะเป็น ที่ที่โบเคยเอาอ่า พริกนะคะ ที่มันเน่าเนี่ยมาโรยไว้แถวนี้ค่ะ ก็เผื่อไว้ว่าเขาจะงอกนะคะ ก็งอกขึ้นมาจริงๆนะคะ แต่สิ่งสำคัญเลยว่าโบนะคะ ไม่เคยดูแลพริกต้นนี้เลยค่ะ ไม่เคยถอนหญ้านะคะ ไม่เคยให้ปุ๋ย ไม่เคย ฉีดน้ำหมักอะไรต่างๆให้เขาเลยนะคะ นี่คือธรรมชาติล้วนๆ คือวันนี้โบก็จะพามาดูนะคะว่าพริกเนี่ย เป็นต้นที่ดกมากนะคะ แล้วก็ไม่มีแมลงมารบกวนนะคะ จะเห็นว่าเนี่ย ไม่มีแมลงเต่าทองนะคะ มารบกวนหรือว่าแมลงวันทองเลยค่ะ ปกตินะคะที่โบเคยปลูกพริกมาเนี่ย ถ้าใครติดตามมาเนี่ย จะจำได้นะคะว่าโบเคยปลูกพริกแล้วมีแมลงวันทองนะคะ มารบกวนกัดพริกของโบเนี่ยเน่าเสียหายไปหมดเลยนะคะ เป็นต้นที่ใหญ่มากค่ะ ต้นนั้นปลูกประมาณหนึ่งปีนะคะ ส่วนต้นนี้นะคะ โบปลูกโดยที่ไม่ได้ทำการดูแลหรืออะไรเลยนะคะ รอบนี้จะเป็นรอบที่โบเก็บรอบที่สามแล้วนะคะ อ่าแปลกเหมือนกันนะคะ หลายๆคนลูกเพจหลายๆคนก็เคยทักมาคุยกับโบนะคะว่า พริกหรือว่าต้นไม้นะคะ เวลาที่เราปลูกแล้วก็ดูแลเขามากเกินไปนะคะ จะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาเนี่ยไม่สวยเท่าที่ควรค่ะ โบก็เลยลองดูนะคะ รอบนี้พอโบเห็นพริกเขาเนี่ยโตขึ้นมานะคะ โบก็เลยลองไม่ดูแลดูนะคะ ว่าผลลัพธ์มันจะเป็นยังไง ผลลัพธ์ก็เป็นแบบที่เราแปลกใจนะคะ ก็คือมีผลผลิตนะคะ ออกมาเยอะพอสมควรนะคะ ออกมาเยอะเลยแหละ เยอะกว่าต้นที่เราบำรุงดีๆอีกนะคะ พริกบางต้นเนี่ยเราดูแลใส่ปุ๋ยดีๆเนี่ยไม่รอดนะคะ แปลกเหมือนกัน เดี๋ยววันนี้นะโบก็จะมาเก็บลูกสีแดงนะคะ ไปไว้ใส่ตู้เย็นนะคะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาก็จะเหี่ยวแล้วก็เน่าไปนะคะ แต่ถ้าเราเก็บไปไว้ใส่ตู้เย็นนะคะ ก็จะสามารถเก็บไว้ได้นานค่ะ ไว้ทำอาหารได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้เท่าไหร่นะคะคือข้างล่างนะคะ
ที่เห็นอยู่ตรงนี้วันนี้
ย้อยลงมาถึงดินเลยนะ เพราะว่าต้นเขาหนักมากเลยนะคะ เขาก็เลยเอนลงมา เก็บง่ายด้วยนะคะ ลูกอย่างนี้ก็เก็บไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวแช่ไว้ในตู้เย็นสักพักเนี่ย เดี๋ยวเขาก็จะแดงเองค่ะ เนี่ย ลูกแบบนี้นะคะ สามารถเก็บไปแช่ตู้เย็นไว้ได้เลยค่ะ วันนี้โบก็มีผู้ช่วยมาช่วยนะคะ หนึ่งคน อันนี้เป็นรุ่นลูกแล้วนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ทุกคนเคยเห็นจะเป็นรุ่นพ่อแม่เนาะ อันนี้เป็นรุ่นลูกแล้วค่ะ เขามาคลอดทิ้งไว้แล้วแม่เขาก็หายไปไหนไม่รู้เนาะ เยอะมากเลยนะคะ กินไม่ทัน ถ้าใครกินไม่ทันจริงๆเนี่ย ถ้าปลูกพริกเยอะนะคะ ก็สามารถนำไปตากไว้เป็นพริกแห้งนะคะ ไว้รับประทานได้ค่ะ เวลาเด็ดก็ต้องระวังหน่อยนะคะ ถ้าหักไปทั้งกิ่งเนี่ย ถ้ากิ่งนี้หักเดี๋ยวอันอื่นมันจะได้รับความเสียหายด้วยนะคะ ตรงข้างในบริเวณนี้ก็มีอีกนะคะนี่ เต็มเลย แปลกเหมือนกันนะคะ เวลาเราดูแลดีๆเนี่ย ไม่ค่อยจะได้ผลผลิตอย่างนี้นะคะ เนี่ยสวยมาก อันนี้โบจะเก็บทุก อ่า สองถึงสาม วันนะคะ ลืมบอกไป เพราะว่าเดี๋ยวอีก สองสาม วันเนี่ย เดี๋ยวเขาก็แดงมาอีกแล้วนะคะ อันนี้คือพริกที่ได้นะ ช่วงผลผลิตนะคะ สำหรับหนึ่งต้น สองถึงสาม วันโบว่า อ่า ถ้าใครนะคะ อยู่กันประมาณ สองสาม คนเหมือนบ้านโบเนี่ย ทำกับข้าวนะคะ พอมากเลยเนี่ย เพราะปกตินะคะ ก็ไม่ใช่ว่าอาหารทุกชนิดจะใส่พริกเนาะ ปลูกไว้ต้นเดียวนะคะ ก็ใช้รับประทานนะคะ ในครัวเรือนได้ค่ะนี่ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็พามาเก็บพริกนะ เดี๋ยวโบจะให้ดูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้นะคะ โบเตรียมที่จะ ปลูกนะคะ ปลูกผักแล้วนะ ช่วงนี้เป็นช่วงปลายฝนต้นหนาวนะคะ ช่วงหน้าหนาวเป็นช่วงที่โบชอบปลูกผักนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผักนะคะ ผลผลิตออกมาดีนะคะ โดยเฉพาะผักพืชหนาวนะคะ เช่นพวกสลัดนะคะ จะเป็นสลัดหรือว่าผักชีนะคะ ต้นแตงต้นถั่วต่างๆนะคะ จะชอบอากาศที่ค่อนข้างเย็นหน่อยนะคะ เพราะว่าอากาศบ้านเราเนี่ยก็ไม่ได้เย็นมากเนาะ เดี๋ยวโบก็จะเริ่มปรุงดินแล้วนะคะ จะเริ่มเตรียมดินใส่ปุ๋ยแล้ว เดี๋ยวก็รอติดตามกัน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด subscribe กำลังใจให้โบด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ